สวัสดีครับเพื่อนชาว Lucky for You ที่รักทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในเกม Gates of the Valhalla นะเป็นเกมมาใหม่ล่าสุดอีกเกมหนึ่งของค่าย Pragmatic Play นะครับ วันนี้ผมก็มากับทุน ห้าร้อย บาทเท่านั้นเพื่อนนะทุนไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นที่ bet ห้า บาทกันแล้วกันนะ กดเองนะครับ เกมนี้สามารถซื้อ FREESPIN ได้ด้วยนะเพื่อนนะ แต่ว่าทุนเราไม่เยอะนะครับมาจัดไปขอใช้ดวงนี่แหละ ไม่รู้ว่ามันจะมีฟีเจอร์ลึกลับหรือว่าฟีเจอร์พิเศษอะไรบ้างนะครับ เกมนี้ก็ยังไม่เคยเล่นสักครั้งนะครับ มีเกมใหม่เปิดตัวมา สอง เกมนะของค่าย Pragmatic นะ ส่วนอีกเกมหนึ่งผมลงคลิปไปแล้วนะเมื่อวานนะ ก็แตกเบาๆไปนะครับ เกมพ่อมดนี่แหละจำชื่อไม่ได้นะ <laughs> อ่า scatter ครับ FREESPIN โอ้ย scatter หรือว่า FREESPIN นี่สามช่องขึ้นไปนะครับ ส่วน Y จะเป็นเหมือนโล่นะเพื่อนนะ สีแดงๆนะครับ มีตัวคูณด้วยนะครับ ทุกครั้งที่มัน combo อย่างเงี้ย มันก็จะคูณไปเรื่อยนะครับ มาขอ FREESPIN อีกช่องเดียว โอ้โห เกือบเข้า FREESPIN ครับทุกคน เดี๋ยวทีนี้ผมจะเพิ่ม bet เป็นสิบบาทนะครับ นะ ยาวๆนะ กับทุนที่เหลืออยู่นะตอนนี้เหลือประมาณสี่ร้อยนะครับ ต้องได้สามช่องนะครับเพื่อนๆนะสามช่องในแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับ ถึงจะทำการ combo ให้นะสามช่องขึ้นไปนะครับ นี่ฮะตัว Y ครับเป็นรูปหัวสิงโตนะครับ ทุกครั้งที่มัน combo ผ่านตัว Y เงี้ยตัว Y ก็จะคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ สูงสุดนี่น่าจะถึงคูณหกนะครับ แล้วมันก็จะหายไปนะ นี่ไงเพื่อนตัว Y นะครับ อ้าวแบบนี้ก็สวยสิครับ นี่นะมันจะคูณไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันจะสุ่มการเคลื่อนที่นะครับ มันไม่ได้เคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวตลอดนะ มันจะขยับไปมาแล้วแต่มันจะสุ่มให้นะครับ นี่ฮะ คูณสองครับ คูณสามไปเรื่อย โอ้ อันนี้ไม่ได้คูณนะครับ เป็นอีกเกมที่มาใหม่นะครับ น่าเล่นนะผมว่านะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะแตกหนักหรือเปล่านะครับ ต้องไปดูใน FREESPIN นะ ใจนี่ก็อยากจะซื้อนะ แต่ว่ากลัวไม่รอดนะครับ เพราะว่าตัวเรามาแค่ห้าร้อยนะ ถ้าซื้อถ้าไม่แตกก็คือเราหมดเลยนะ ขอลองกดเองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามันถึงสักประมาณสักสักสามร้อยนี้ผมจะลองซื้อให้ดูนะฮะ เพื่อเราจะเข้า FREESPIN เองนะครับ ก็ลองกดเองดูก่อนนะ ถ้าไม่เข้าให้ว่ากันอีกที สายทุนต่ำวันนี้มาแบบสายทุนต่ำนะครับ โอ้ลายไม่ค่อยเข้าเลยครับเนี่ย เพิ่งจะได้ผลึกสีฟ้านะ นี่ เทพอะไรไม่รู้นะ หน้าเขียวๆเนี่ย สุดหรือเปล่า <laughs> สุดหน้าเขียวหรือเปล่า เทพวาฮาลา วันฮาลานะฮะ Gates of Valhalla ชื่อเกมนะครับ เกมใหม่ครับ Scatter ไม่ค่อยลงเลยทุกคนนะหรือว่า free spin นะครับ ไม่ค่อยมาให้เห็นเลยนะ ถ้าทางจะเข้า free spin ยากนะครับเกมนี้นะ เพราะว่ามันมี feature ให้ซื้ออยู่แล้วไงมันก็อาจจะบังคับเราซื้อทางทางอ้อมก็ได้นะมันไม่ยอมให้เราเข้า free spin นะ เนี่ยถ้าเกมมันไหลแบบนี้เรื่อยๆนะมันก็น่าเล่นอยู่นะ นี่ ไอ้หน้าแดงๆไม่รู้เทพอะไรนะ มีสามเทพนะครับใช่ไหม เท่าที่สังเกตนะฮะเนี่ยมีสีเขียวแดงแล้วก็ชมพูนะครับ ไม่รู้ว่าเทพอะไรบ้างนะ โอ้วายสองตัวครับไม่เข้าเอ้ยเข้าแล้ว สวยสิครับแบบนี้มาเชื่อมกับวายตัว ตัวบนนะครับ วายตัวล่างหายไปแล้วนะ คูณสามไปโอ้ยไม่ไม่ได้คูณสี่นะครับ มาไหม free spin โอ้ไม่เข้าทุกคน เข้ายากมาก เดี๋ยวถ้าใครอยากจะลองของนี่ผมจะทิ้ง warp ไปในใต้คลิปนี้นะครับ เผื่อใครอยากจะลองดูนะ <laughs> เกมใหม่ล่าสุดครับเอ้ยยังไงรอบนี้ขออีกช่องเดียว โอ้โหมายังมีอีกรอบนึง สวยครับเข้า free spin แล้วหรือยังเอ่ยสามช่องหรือเปล่า อ่าเข้า free spin แล้วทุกคนสามช่องนะครับ สิบรอบนะทุกคน bet สิบบาทนะมาดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ เฮ้ยทุกครั้งที่มันคูณมันก็เอ้ยทุกครั้งที่มัน combo มันก็จะคูณนะครับนี่นะ คูณแบบสะสมด้วยนะครับอย่างแจ่มนะเนี่ย เอาเลยครับยิ่ง ยิ่งเข้าลายบ่อยยิ่ง combo อย่างเงี้ยตัวคูณก็ยิ่งแพงนะครับ ยาวไปเพื่อนยาวไป ตอนนี้อยู่ที่คูณสี่นะครับสวยครับมีวายมาลงด้วย เอาครับไปเข้ากับผลึกสีสีฟ้าสวยงาม สีเขียวโอ้เลยสีเขียวนะทุกคนนะผลึกสีเขียวไม่ได้เมื่อกี้ คูณหกไปแล้วครับคูณเจ็ดมา สวยงามครับสีแดงนี่ไง คูณแปดไปแล้วทุกคน คูณแปดไม่พอยังคูณกับตัว Y อีกนะครับ คูณสองสองเท่านะคูณสองเด้งนะครับ คูณเก้าไปแล้วครับตอนนี้ มาดูว่าจบ free spin เราจะได้สูงสุด เอ้ยได้ free spin เพิ่มทุกคน สิบรอบเลยนะครับเอาดีครับ รอบนี้น่าจะแตกนะตัวคูณอยู่ที่คูณเก้าเลยนะคนนะได้ free spin มาเพิ่มอีกสิบรอบเลยนะ คูณสิบครับแต่ว่ารางวัลเพิ่งจะได้ไปที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเองนะทุกคน ต้องลุ้นให้มันเข้าตัวพวกพวกเทพต่างๆนะ เยอะๆนะครับหรือว่าเข้าสักหนึ่งแถวยังดีนะสุดแถวนะครับ คูณสิบสองคูณสิบสามไปเพื่อน สวยครับเข้ากับเทพสีแดงนะ ได้อัญมณีสีเขียวเลยครับคูณสี่ไปครับ โอ้โหซุปเปอร์ครับทุกคนเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ตัวคูณแพงแล้วทุกคนนะคูณสิบสี่นะครับตอนนี้ สวยครับเทพสีเขียวนะ คูณสิบห้าไปเพื่อน ไหนเลยครับดอกเดียวนะ ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะฮะ ยังเหลืออีกสี่รอบนะครับ เฮ้ยอย่าว่าบ่อยเพื่อนเสียของ <laughs> อ้าววายลงแต่ว่าไม่เข้านะครับ โอ้ดูดิ รอบสุดท้าย ว่าไงเออมาหน่อยเพื่อนมาหน่อย เอาหน่อยเพื่อน โอ้โหได้มาพันห้าสิบเอ็ดบาททุกคน ถ้าเราซื้อเราก็จะได้เท่าทุนนะครับอันนี้มันเข้าเองนะทุนเรามาห้าร้อยนะครับ โอ้โหจังหวะนี้ทำไมมันไม่มาใน FREESPIN แล้วเมื่อกี้เนี่ยแบบนี้นะ ถ้ามาใน FREESPIN ผมว่าแตกไม่ต่ำกว่าสามพันอะ ช็อตนี้นะ เนี่ยโอ้โหไหลดีจริงๆครับนอก FREESPIN ครับ ดูดิ ดูดิคูณห้าคูณสี่นะทุกคนดูดิ อืม ผมจะขอหยุดที่พันห้าร้อยก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้อะไรประมาณหนึ่งพันนะ โอเคครับไม่ไปต่อนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมแล้วก็คลิปใหม่ๆนะตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย